เกิดกระแสดราม่าในการแข่งขันฟุตบอลระหว่างโรงเรียนอัสสัมชัญและโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยทำให้คณะกรรมการจัดการแข่งขันจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ สามสิบเอ็ด ต้องออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการเพื่อให้ความเข้าใจแก่ผู้สนใจทั้งหมดว่าความผิดพลาดในการตัดสินที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ในการแข่งขันระหว่างอัสสัมชัญและกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาผลการแข่งขันจบลงด้วยชัยชนะของกรุงเทพคริสเตียน สองถึงศูนย์ แต่ก็เกิดความผิดพลาดในการตัดสินที่ทำให้เกิดความไม่พอใจและกระแสดราม่าในสนาม คณะกรรมการจัดการแข่งขันได้ประชุมร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาและมีมติดังนี้ ยอมรับว่าเกิดความผิดพลาดในการตัดสินและจะนำระบบ Video Support มาใช้ร่วมในการตัดสินในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เพื่อเพิ่มความถูกต้องในการแข่งขัน ทบทวนโทษของนายณัฐพงษ์ทองสองชั้นจากใบแดงลดเหลือใบเหลือง เพื่อให้สามารถลงเล่นในนัดถัดไปได้ จะทำหนังสือร้องเรียนไปยังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตัดสินในนัดดังกล่าว คณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคียืนยันว่า จะดำเนินการเพื่อให้การแข่งขันเป็นธรรมและรักษามาตรฐานของทัวร์นาเมนต์ที่มีชื่อเสียงของไทย โปรแกรมฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ สามสิบเอ็ด จะต่อเนื่องตามกำหนดเวลาซึ่งจะมีการนำระบบ Video Support มาใช้ร่วมในการตัดสินเพื่อให้มีความถูกต้องและโปร่งใส วันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสามนาฬิกาโรงเรียนเทพศิรินทร์พบโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย สิบหกนาฬิกาโรงเรียนอัสสัมชัญพบโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสามนาฬิกาชิงอันดับที่สาม สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีชิงชนะเลิศ เพื่อให้การแข่งขันเป็นธรรมและมีความเป็นอยู่ต่อไป คณะกรรมการจัดการแข่งขันจะดำเนินการตามมติที่ได้รับความยินยอมจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและต้องการรับฟังความคิดเห็นและคำแนะนำจากผู้สนใจทุกท่าน เพื่อพัฒนาการแข่งขันให้ดีขึ้นในอนาคต